คนรวยดีๆก็มีเยอะ แต่คนที่รวยแล้วน่าหมั่นไส้แบบไอ้พวกเนี้ยก็มีแยะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องเบย์เบลดในวันนี้นะครับ ผมมาด้วยหัวข้อที่ว่าความไฮโซ ความ high profile ความร่ำรวยของพวกทีมยูโร <laughs> นะครับ จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ละครับผมก็คือจะเอาแบบว่าความเป็นโปรไฟล์สุดเลิศของพวกทีมยูโรมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูทีมยูโรผมทำไปแล้วสองคลิป คือเรื่องของการมาเจอกันต่อสู้กันพ่ายแพ้ แล้วก็พวกทาคาโอะมีการมาต่อสู้แล้วก็ชนะเอาคืนยังไงบ้างนะครับ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องราวของการต่อสู้เป็นหลักนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็มาเบาสมองกันนิดนึงละกันนะครับ คือผมจะพูดถึงเรื่องโปรไฟล์ของพวกเขาครับผมว่าพวกเขาเนี่ยมีข้อมูลอะไรพื้นฐานที่เป็นแบบครอบครัวอะไรพวกนี้ที่น่าสนใจบ้างครับ เออ เพราะว่าที่จริงแล้วเราทำคลิปเกี่ยวกับการ์ตูนแนวแฟนตาซีอะไรแบบเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องทำแต่เรื่องการต่อสู้อย่างเดียวใช่ไหม การเจาะลึกเกี่ยวกับครอบครัวของแต่ละคน ผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนุกดีครับ ในส่วนข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าดูจากอนิเมะแล้วก็มีการสังเกตสังกาดูจากคำพูดคำจาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บวกกับว่าไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับ ก็พอจะได้โปรไฟล์มาแล้วว่าบ้านของพวกเขาสี่คนเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วทำไมมันดูแบบว่าไฮโซจนน่าหมั่นไส้ซะเหลือเกินนะ เดี๋ยวก็จะไล่เรียงความไฮโซเหตุการณ์ที่ยกมาประกอบว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะร่ำรวยขนาดไหนมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะ เริ่มที่คนแรกนะครับ ผมขอพูดถึงโอลิเวอร์โปรันเซ่ครับ โอลิเวอร์โปรันเซ่นะครับ ถ้าเกิดว่านับโปรไฟล์ของสี่คนนี้นะ อันนี้ส่วนตัวมองนะ ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่น่าจะรวยน้อยที่สุดครับผม <laughs> ใช้คำว่าจนที่สุดไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ถือว่ารวยอยู่เหมือนกันครับ โดยพื้นฐานนะครับ อันนี้พูดถึงของทั้งสี่คนเลยเนี่ย พวกเขาเหมือนจะเป็นตระกูลที่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวของนักรบครับ แต่ว่าของโอลิเวอร์เนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงนักรบหรืออัศวินอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าในการต่อสู้ของเขาเราก็จะเห็นว่าเขามีการแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นคล้ายๆอัศวินที่ดูเป็นอัศวินม้านะครับ แล้วก็อาวุธที่ใช้จะเป็นเรเปียหรือก็คือเป็นคล้ายๆหอกยาวอะไรเงี้ย แต่พื้นฐานของบ้านโอลิเวอร์เท่าที่เราเห็นก่อนนะ อย่างที่หนึ่งเลยคือว่าบ้านเขาอะครับทำเกี่ยวกับร้านอาหาร คือที่บ้านโอลิเวอร์เนี่ยจะมีเป็นภัตตาคารนะครับ แล้วทีนี้พ่อของเขาเลยคือเป็นกุ๊กที่มีความร่ำรวยมหาศาลมาก แล้วตัวโอลิเวอร์ผู้เป็นลูกชายคนนี้นะครับเขาก็ได้รับตำแหน่งเป็นถึงรองเชฟกันเลยทีเดียวครับ คือโปรไฟล์นี้ก็เปิดเผยตอนที่ว่าหลังจากโอลิเวอร์มาเจอกับพวกทาคาโอะหลังที่ต่อสู้กับทีมฮูใช่ไหมครับ เรเนี่ยเดินทางไปเจอกับพวกคนจีนที่อยู่ที่ฝรั่งเศสอย่างนี้ แล้วก็เห็นภาพโอลิเวอร์ว่าเป็นผู้ชนะการแข่งขันทำอาหารด้วยครับ ซึ่งฝีมือการทำอาหารของโอลิเวอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าชนะเพราะว่าเป็นเด็กเส้นเป็นลูกของเจ้าของร้าน restaurant อะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าเขามีฝีมือในการทำอาหารที่ดีมากๆจริงๆครับ คือเขาเนี่ยก็มีการพาทาคาโอะกับเคียวจูมานะครับ แล้วก็มีการพามากินอาหารฝรั่งเศสที่ตัวเองเป็นคนทำให้ ตอนแรกทาคาโอะก็นึกว่าโอลิเวอร์จะพามาเลี้ยง โอ้แต่ที่ไหนได้ทำให้อร่อยกันเลยทีเดียวครับ แล้วทีนี้เนี่ยการทานอาหารฝรั่งเศสนะครับผมก็เพิ่งรู้จากเรื่องเบเบดนี่นะว่ามันมีพิธีการทานที่แบบดูเป็นเรื่องเป็นราวดูเป็นพิธีอะไรพวกนี้ มีการกินเนื้อชีสสลัดของหวานอะไรเงี้ยก็คือจะมีการเรียงกันให้มันถูกต้องซึ่งอันเนี้ยตัวโอลิเวอร์เขาก็ได้รับการพร่ำสอนจากพ่อของเขามาเหมือนกันว่ามันเป็นศิลปะในเรื่องของการกินอาหารและทีนี้นอกจากโปรไฟล์ที่เป็นลูกของเจ้าของร้านอาหารดังนี้แล้วนะครับตัวของโอลิเวอร์เนี่ยเขามีความชอบเสพพวกศิลปะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยกิจกรรมอันนึงที่เราได้เห็นเลยก็คือการที่เขาสามารถไปที่พิพิธภัณฑ์แล้วก็สามารถจองปิดพิพิธภัณฑ์ได้เลยครับในความหมายคือเดิมทีพิพิธภัณฑ์มันต้องมีการแบบว่าซื้อบัตรอะไรเข้าไปจองที่นั่งอะไรเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่โอลิเวอร์บอกว่าไม่เอาอ่ะฉันอยากดูคนเดียวเพราะว่าถ้ามีคนเดินไปเดินมาเนี่ยตัวโอลิเวอร์ก็ไม่สามารถที่จะเสพพวกงานศิลปะอะไรพวกนี้ได้ซึ่งอย่างตอนไปพิพิธภัณฑ์ลูเบลตอนนั้นก็คือเป็นตอนที่เคียวจูอยากไปดูศิลปะบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอเห็นว่าโอลิเวอร์มีการจองแล้วก็เข้าไปดูคนเดียวอย่างเงี้ยทาคาโอะก็เลยจะหมั่นไส้นิดนึงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยโอลิเวอร์ก็จะไม่ได้มาขับไล่พวกทาคาโอะหรือเคียวจูอะไรขนาดนั้นเนาะก็นี่มันเป็นรสนิยมของฉันอ่ะฉันชอบดูศิลปะแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับเออก็ถือว่าเป็นอีกรสนิยมหนึ่งของโอลิเวอร์ที่เราได้เห็นกันนั่นเองครับทีนี้ปิดท้ายให้นะครับเสริมในเรื่องของการต่อสู้อะไรก็ตามนะครับตัวของโอลิเวอร์เนี่ยเขาจะมองทุกสิ่งเป็นศิลปะว่ามันมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนก็เท่านั้นเลยนะอย่างเวลาต่อสู้ก็จะพูดว่าการโจมตีของฉันมันงดงามการเคลื่อนที่ของฉันมันงดงามและท่วงท่าของฉันหรือสัตว์ในตำนานของฉันก็จะมีความงดงามอยู่ในตัวนะเออนะครับก็ถือว่าเป็นความไฮโซที่แบบว่าเสพงานศิลปะชั้นสูงของโอลิเวอร์ที่เราได้เห็นนะครับผมคนต่อมาพูดถึงชองคาโลโทนาทอเร่กันบ้างครับชองคาโลก็อยู่ที่อิตาลีนะครับผมได้เจอกันหลังจากที่ได้เจอกับโอลิเวอร์ที่ฝรั่งเศสไปแล้วนั่นแหละนะคือชองคาโลนะครับก่อนอื่นเลยนะที่บ้านไม่ได้มีการเปิดเผยครับผมว่าทำธุรกิจอะไรแต่ข้อมูลเนี่ยบอกได้แค่ว่าเป็นลูกของนายทุนทอนาทอเร่ของประเทศอิตาลีครับขึ้นชื่อว่าบริษัทนายทุนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยรวยไม่รวยก็คิดเอานะครับและความรวยที่ได้เห็นต่อมาเลยคือว่าเขาเนี่ยมีบ้านเป็นแบบคฤหาสน์เลยนะ <laughs> คือแบบตอนแรกพวกทากาโอะไปก็นึกว่าเป็นบ้านหลังประมาณนึงอะไรเงี้ยเออบ้านคนรวยทั่วไปแต่ว่าอันเนี้ยซึ่งบ้านก็ถือว่าใหญ่แล้วลูกชายบริษัทนายทุนใช่ไหมครับแล้วความรวยอันต่อมาที่เราได้เห็นเลยคืออันนี้มันจะเรียกว่าคนรวยไหมคือเขาก็มีนิสัยเป็นเพลย์บอยเหมือนกันนะครับโดยที่ว่าความเป็นเพลย์บอยความไฮโซอย่างเงี้ยก็จะเห็นได้ว่าเขามีการจีบสาวพาสาวไปเดทไปซื้อเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าไม่รวยจะไปซื้อของแบรนด์เนมให้กับผู้หญิงอย่างเงี้ยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับส่วนอีกอันนึงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะนับเป็นความรวยหรือเปล่านะนั่นก็คือตอนที่เราได้เห็นว่าตอนทาคาโอะจะต่อสู้กับชองคาโลครับคืออยู่ๆตอนจะต่อสู้กันให้สมศักดิ์ศรีของเบสโฟของทีมยูโรนะตัวชองคาโลเขาก็เตรียมสนามที่มันแบบเป็นโคลอสเซียมอะครับเพื่อต่อสู้กับทาคาโอะซึ่งอยู่ๆเอาโคลอสเซียมมาวางก็ทำได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับคือตอนแรกลานว่างตรงที่ทาคาโอะคุยกับชองคาโลและนัดกันมาต่อสู้ครับตรงนั้นมันก็ไม่มีโคลอสเซียมไงเออแต่ว่าชองคาโลสามารถเตรียมจัดมาได้เลยอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของกำลังทรัพย์นะครับคงเป็นไปไม่ได้ที่ว่าอยู่ๆเสกมาอะไรแบบนี้เนาะส่วนในแง่ของความเป็นตระกูลอัศวินของชองคาโลนะครับนั่นก็คือเขาก็มีชุดนักรบของโคลอสเซียมซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สืบทอดมาในตระกูลเหมือนกันนั่นเองครับผมเวลาเขาต่อสู้เขาก็จะเหมือนกับว่ายึดถือในหลักของอัศวินนะแล้วก็ต่อสู้กันใครแพ้ก็คือตายก็คือคิดเหมือนกับลาฟนั่นแหละครับเพราะว่าที่จริงแล้วมันก็เป็นหลักการต่อสู้ของโคลอสเซียมด้วยว่า ใครที่แข็งแกร่งที่สุดก็จะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายตามที่ชองคาโลได้เล่าให้กับทาคาโอะฟังนะและสุดท้ายความรวยอีกอันหนึ่งของชองคาโลที่เราได้เห็นนั่นคือบอกกับทาคาโอะว่าจะพาไปแนะนำให้กับราฟได้รู้จักนะหลังจากที่เห็นว่าทาคาโอะสามารถเอาชนะตัวเองได้แล้วแบบนี้ก็อยากจะพาไปรู้จักสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วทีนี้แค่อยากจะพาไป you know ก็ขอขับเฮลิคอปเตอร์ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับคือแบบว่าการเดินทางระดับแบบว่าอิตาลีไปยังเยอรมันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็น่าจะต้องใช้เวลานู่นนี่นั่นหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่เลยครับผมคือแบบว่ามีฮอส่วนตัวก็ขับกันไปเองเลยคือต้องรวยขนาดไหนถึงมีฮอส่วนตัวแล้วก็สามารถขับไปเองกันได้แบบนี้นะคนต่อมาจะพูดถึงโจนี่แม็กเรเกอร์ครับโจนี่แม็กเรเกอร์ก็เป็น Blader จากประเทศอังกฤษนะครับผมซึ่งก็ได้เจอกันตอนที่ไปเจอกับราฟนั่นแหละนะโดยโจนี่นะครับโปรไฟล์ high เลิศเหมือนกันนะครับนั่นก็คือการที่ว่าเขาเป็นทายาทของตระกูลแม็กเรเกอร์ซึ่งก็เป็นบริษัทนายทุนคือใช้คำว่าเป็นบริษัทนายทุนเหมือนกับทอนาทเร่ของชองคาโลที่มาจากอิตาลีนั่นแหละนะเออแต่ว่าธุรกิจไม่แน่ใจว่าเป็นธุรกิจเดียวกันหรือเปล่านะครับคือตัวของโจนี่เนี่ยเดิมทีแล้วเขาก็อยู่ในตระกูลนี้มาแต่ทีนี้เนี่ยตระกูลของเขานะครับก็ต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อราชวงศ์อังกฤษคือราชวงศ์อังกฤษจะทำอะไรก็มีความเกรงใจกับตระกูลแม็กเรเกอร์อยู่พอสมควรครับแต่ก็ไม่ใช่บอกว่าตระกูลแม็กเรเกอร์จะไปข่มพวกราชินีจะไปข่มราชวงศ์ของอังกฤษขนาดนั้นก็คงไม่นะครับเรียกว่าอยู่ตำแหน่งเดียวกันอ่าคนที่อยู่ในตำแหน่งใกล้ๆขนาดที่ราชวงศ์ยังเกรงใจได้ขนาดนี้ก็คงจะไม่ธรรมดานะครับแล้วทีนี้ตัวของโจนี่ก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ high profile ตรงที่เขามีการพิสูจน์ฝีมือศักยภาพต่างๆนานาที่เขาได้เติบโตมาในตระกูลของเขานะและเขาก็ได้รับมอบนามที่เป็นอัศวินจากทางราชินีโดยตรงด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของความที่เป็นตระกูลไฮโซแล้วนะครับแล้วก็มีความสนิทชิดเชื้อกับองค์ราชินีของอังกฤษเขาก็จะค่อนข้างมีความหยิ่งทะนงตนนะครับแค่จะแบบว่าชองคาโลโอลิเวอร์จะแนะนำให้รู้จักกับพวกทาคาโอะที่พามาปุ๊บโจนี่พูดขึ้นมาเลยว่าไม่ต้องแนะนำก็ได้นะก็เท่าที่ดูก็เป็นแค่สามัญชนคนธรรมดาไม่ใช่เหรอนี่นะครับคือแบบว่าสมกับเป็นลูกของนายทุนใหญ่จริงๆนะนี่ด้วยอารมณ์ประมาณเนี้ยเขาก็จะค่อนข้างมีความดูถูกคนที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นสามัญชนหรือก็คือต่ำกว่าเขานั่นเองครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบแนวแนวชองคาโลโอลิเวอร์หรือราฟอย่างเงี้ยก็จะมองว่าอยู่ในพวกเดียวกันเพราะประมาณว่าเป็นไฮโซเหมือนกันเป็นมหาเศรษฐีเหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะนะซึ่งชุดอัศวินของโจนี่ก็จะออกเป็นแนวสีแดงๆนะครับแล้วก็มีลายเป็นคล้ายๆซาลามันเดอร์สมกับสัตว์ในตำนานกิ้งก่าเพลิงของเขานั่นเองครับคนต่อมาคนสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือราฟยูเกนครับราฟยูเกนก็เป็นคนจากเยอรมันนะครับซึ่งในบรรดาสี่คนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะโดยที่ตัวของเขาเนี่ยบ้านเกิดก็อยู่ที่เยอรมันเรื่องราวความรวยของเขานะที่จริงได้เห็นกันตั้งแต่ตอนเจอกับทาคาโอะครั้งแรกเลยนะคือตอนนั้นเนี่ยพวกทาคาโอะแล้วก็จะมีพวกแบบคนอื่นๆนะอืมที่ชอบเล่นเบเบดเดินทางขึ้นไปบนเรือสำราญกันแล้วทีนี้ตัวของราฟเนี่ยเขาอยู่ๆก็ไปดูห้องซ้อมเบเบดมีพวกสวะที่ต่อสู้กันอยู่นะไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าพวกสวะเนี่ยเขาก็มาท้าทายราฟว่านายเนี่ยดูพวกฉันต่อสู้กันมานานแล้วไม่คิดอยากจะต่อสู้บ้างเหรอแล้วพอราฟต่อสู้กับไอ้พวกนั้นปุ๊บเบเบดก็คือเละเทะกันไปหมดเลยครับผมแล้วราฟก็ได้ต่อสู้กับทาคาโอะโดยที่มันจะมีประโยคพูดประมาณว่าตัวของราฟเนี่ยนะเขามีงานเลี้ยงวงเล็บน่าจะไฮโซครับผมมีงานเลี้ยงกับพวกแขกที่วงเล็บอีกว่าน่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับตระกูลของยูเกนของราฟเนี่ยแหละครับเออซึ่งก็ มีงานเลี้ยงปาร์ตี้บนเรือสำราญแบบนี้ อันนี้ก็คาดเดาตั้งแต่ตอนต้น โดยที่ยังไม่ได้เห็นปราสาทของเขาเลยว่าเขาจะรวยขนาดไหนนั่นเองนะ แล้วโปรไฟล์ต่อมาเมื่อกี้ก็ปูมาแล้วนะครับ ก็คือต้องบอกเลยว่าบ้านของเขาเป็นปราสาทเลยครับ คือด้วยความที่เนื้อเรื่องมันจะมีการบอกว่าตระกูลยูเกนส์เคยเป็นตระกูลที่มีการทำสงคราม แล้วก็สามารถเอาชนะศัตรูมาได้นักต่อนัก และตระกูลนี้ถือว่าเป็นใหญ่ในเยอรมันเลยนั่นเองครับ โดยการที่ตระกูลยูเกนสามารถที่จะปกครองพื้นที่เยอรมันได้ และเขาสามารถเอาชนะสงครามได้แบบนี้มันเป็นเพราะว่าตระกูลของเขานั้นสามารถบงการสัตว์ในตำนานได้นั่นเอง ซึ่งด้วยความที่บ้านเป็นปราสาทที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณนะครับ ในบ้านของราฟเองก็มีขนาดที่ใหญ่มาก และถ้าเดินไปเดินมาอาจจะหลงได้ แล้วต้องบอกว่าใครเองก็มีความรู้เหมือนกันนะครับว่าปราสาทที่มันมีความเก่าแก่มาตั้งแต่ยุคโบราณยุคสงครามแบบนี้มันก็อาจจะเป็นปราสาทที่มีกับดักเอาไว้ล่อลวงศัตรู หรือคนที่บุกรุกเข้ามาอะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งทาคาโอะเองก็เกือบจะโดนกับดักของบ้านยูเกนส์เนี้ยฆ่าตายไปแล้วเหมือนกันนะครับ คือเดินไปเจอรูปปั้นรูปปั้นก็ทำให้ทาคาโอะตกหลุมลงไป แล้วทีนี้เกือบโดนกิโยตินสับอะครับคิดดู แล้วพอได้เจอกับทาคาโอะปุ๊บราฟก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของอัศวินนะครับ ก็ตรงนี้แหละมันก็จะเป็นตัวปูไปว่าพวกคนของทีมยูโรทั้งหมด สี่ คนนี้เนี่ยเขาก็มีความเกี่ยวข้องกับอัศวินอะไรบางอย่างกันทั้งนั้นเลยนะ โดยที่ตัวของราฟเนี่ยจะขอปฏิเสธทาคาโอะหลังชนฝาครับว่ายังไงก็ไม่ต่อสู้รอบที่สองกับนายแน่นอน จนวันถัดมาครับผม present ความรวยของราฟกันต่อเลยครับ คือตระกูลยูเกนส์เนี่ยมีความสามารถมีศักยภาพมากพอที่จะสร้างสรรค์เบเบส stadium ขึ้นมาด้วยด้วยตัวเองเลยครับ ซึ่งเบเบส stadium นี้นะครับว่ากันว่ามันสามารถจุคนได้มากกว่าที่ stadium ของอเมริกาที่พวกทาคาโอะเพิ่งต่อสู้ในบล็อก A เสร็จกันมาครับ ซึ่งการที่สร้างเป็นสนามเบเบขึ้นมาอย่างนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของธุรกิจด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของราฟเขาก็สนใจในเรื่องเบเบอยู่แล้ว เขาก็ต้องการสร้างสนามนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้คนเข้ามาชมการแข่งขันอะไรพวกนี้ โดยที่พอเข้ามาสถานที่แห่งนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะได้กลิ่นอายของความเป็นยุโรปนะครับ แล้วก็วงเล็บให้ว่ามีกลิ่นอายของตระกูลยูเกนส์ด้วยครับ เนื่องจากว่าเป็นตระกูลของราฟเนาะที่มีการมาสร้าง stadium นี้อะไรเงี้ย แล้วก็พอราฟสร้าง stadium นี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มองว่าพวกทาคาโอะที่มาท้าสู้กับเขาเนี่ยก็ถือว่าเหมาะจังหวะละกันนะ ให้มาเป็นตัวตลกคั่นเวลาในงานอีเวนท์ที่จะเปิด stadium นี้ไปซะเลยอะไรแบบนั้นนะครับผม เออ ซึ่งตอนที่ stadium มีการสร้างเสร็จแล้วก็จะมีคนที่ออกแนวเป็นผู้รับเหมาอย่างนี้ใช่ไหมเออมาแบบแนะนำอะไรพวกนี้ราฟเองก็จะฟังเรื่องราวแล้วก็มีการพูดคุย คือเท่าที่ผมดูเนี่ยราฟเองก็อายุไม่น่าจะทิ้งห่างจากทาคาโอะเยอะนะครับในความหมายคือไม่น่าจะเกิน สิบห้า ปีอะครับเป็นเด็กขนาดนี้แต่ว่าดูมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูมีความเป็นไฮโซเป็นแนวนักธุรกิจอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโปรไฟล์ที่น่าสนใจนะครับอย่างที่บอกนะว่าถ้าไม่นับในเรื่องราวของความเย่อหยิ่งที่เขามีความน่าหมั่นไส้ที่เขามีนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความไฮโซ ความรวยของทีมยูโรจากเรื่องเบรเบลดที่ผมหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมฟังนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโปรไฟล์ของใครคนไหน หรือมีข้อมูลอื่นที่ผมอาจจะตกหล่นไปท่านผู้ชมสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาได้เลย หรือผมทิ้งไว้อีกคำถามหนึ่งแล้วกันว่าถ้าท่านผู้ชมเลือกได้ท่านผู้ชมอยากไปอยู่ในตระกูลไหนเท่าที่ผมเล่ามานะครับก็อย่าลืมมาแชร์ในมุมของท่านผู้ชมกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ